โอเคครับทุกคน วันนี้เป็นวันที่สามนะฮะ ก็ถ่ายเปิดแบบนี้เลยนะครับ บนรถบัส เนื่องจากว่าเราวันนี้เราจะได้รับภารกิจจากคุณแม่ให้ไปส่งน้องไปเรียนนะฮะ แล้วเสร็จแล้วเราจะไปไหนครับ
อ่ะก็รอบที่แล้วที่เรา miss ไปก็คือ London Bridge นะครับ อ่าเราตอนนี้เราก็อาจจะวันนี้นะครับ มีเวลาละ ถ้าฝนไม่ตกเราก็น่าจะได้รูปสวยๆมา ก็รอติดตาม
โอเคเลยตอนนี้เราไปส่งน้องสาวผมกันก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงครึ่งของประเทศอังกฤษนะครับ ก็เขาน่าจะแบบช่วงเข้างานนะครับ ตรงที่น้องผมเรียนก็เป็นจุดที่ทำงานเยอะนะครับเนี่ยคนเดินเต็มเลย
เข้าทาง
นะฮะเรานั่งจากบัสคันนี้มาที่บัสคันนี้มานะฮะนี่คันนู้นสองศูนย์ห้าคันข้างหน้านี่มีมีบัสมาเราก็ลงมาเราจะพาไปส่งน้องกันก่อนนะฮะว่าตอนวันนี้ แล้วเดี๋ยวไปดูกันต่อนะฮะว่าส่งน้องเสร็จเราจะไปไหนนะฮะแต่ก่อนอื่นเราไปส่งน้องกันก่อนฮะก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่าผมก็ต้องมาเรียน Master Degree ที่นี่ด้วยนะฮะนี่แล้วก็มันจะอยู่ตรงข้ามที่น้องผมเรียนเลยน้องผมเรียนตึกนี้นะฮะโอเคโบกมือหน่อยโบกมือหน่อยโบกมือหน่อยบ๊ายบายส่งน้องถ่ายรูปหน่อยว่าถึงแล้ว ส่ง โอเค เรียบร้อยส่งน้องภารกิจเราตอนเช้า
อ่าเรียบร้อย
ดูกันนะว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอวางแผนกับคุณพ่อแป๊บนึงโอเคเดี๋ยวเราจะถ่ายมาให้ดูด้วยนะจ๊ะโอเคนะครับทุกคนเราก็ตัดสินใจตกลงกันได้เรียบร้อย เราก็จะ
เราจะไปไหนนะ
เราจะไปลอนดอนบริดจ์กันก่อนนะครับ เนื่องจากตรงนี้มันใกล้ลอนดอนบริดจ์มากกว่า เพราะว่าเวสต์มินสเตอร์เนี่ยเราก็คงจะได้เข้าไปอ่าเขาเรียกว่าอะไร เข้าไปสำรวจมหาลัย
สัมผัส
ใช่ อยากไปดูสิ่งแวดล้อมนิดนึงนะฮะ
แค่สำรวจ
อย่างโคเวนทรีเนี่ยมันโชคดีตรงที่ว่ามันไม่ต้องไปดูไกล มันอยู่ตรงข้ามที่น้องผมเรียนเลยนะครับ
อ่า
ตรง foundation ที่น้องผมเรียนเลยนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็จะไปลอนดอนบริดจ์กันครับ โอเค เจอกันที่ลอนดอนบริดจ์ครับทุกคน let's go นี่ครับทุกคนเรานั่งนี่ครับ สายนี้สามแปดแปดเห็นไหม อีกสองนาทีไปลอนดอนบริดจ์เลยนะครับ ถึงเลยหน้าหน้าลอนดอนบริดจ์เลย ใครที่สนใจก็ อย่างที่บอกไปใช้ City Mapper นะครับของที่นี่ บอกเลยว่าดีมากแบบเสถียรมากของที่นี่นะฮะก็เดี๋ยวรอประมาณเหลืออีกหนึ่งนาทีแล้วเดี๋ยวรอรถมานะครับ แล้วเดี๋ยว
เอ
ไปลอนดอนบริดจ์กัน เจอกันที่ลอนดอนบริดจ์ทุกคน โอเค ลงจากบัสคันนี้นะฮะ แล้วเราก็จะเดินต่อไปที่ London Bridge นั่นเอง ก็คือเราจาก London Bridge เนี่ย เราเดินมา Tower Bridge นะครับทุกคน
อ่า ลงสถานี ลอนดอนบริดจ์แล้วก็เดินมาสักประมาณสัก
London Bridge สิบนาที สิบห้านาทีประมาณนั้นเลย
ประมาณห้าร้อยเมตรได้เนาะ
ถึงแล้ว Tower Bridge นะฮะ ต้องแก้ข่าวนิดนึง ก็คือตรงเนี้ยเขาเรียกว่า Tower Bridge นะครับทุกคนเนี่ยที่ผมเอากล้องแลนด์มาร์คที่สำคัญอีกที่นึงของประเทศอังกฤษนะฮะ นี่เลย โอเค เดี๋ยวเราขอตัวถ่ายรูปกันแป๊บนึงนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็กลับเข้ามาอยู่ในลอนดอนบริดจ์แล้วนะครับทุกคน ก็เป็นสถานีใหญ่อีกสถานีหนึ่งนะฮะ มีห้องเขาบอกว่ามีห้องน้ำแต่ว่าเข้าไม่ได้นะ ต้องมีบัตรอย่างเดียว
อ่าต้องมีบัตรเข้า
ซึ่งเป็นร้านอาหารต่างๆ ก็ไม่มี
ก็ไม่มี coffee shop ทั่วไป
ไม่มีเลยนะครับ
ร้านเล็กร้านใหญ่ก็ไม่มีห้องน้ำ
นั่นแหละ
มันระยะทางน่าจะประมาณสามสามสี่ร้อยเมตร
เสร็จแล้วต่อไปเราก็จะไปดูมหาลัยนะครับ Westminster นะครับ University of Westminster นี่มาชื่อมหาลัยเต็มๆนะฮะ โอเค ไป
ไป
เดี๋ยวเราไปกันนะครับ
ไปทางทุก
ทุกคนดูรถไฟของนี้มันแบบใหญ่มากนะคน แบบรถไฟใต้ดินของนี้แบบโอ้โหมีหลายสายมีแบบเยอะ แล้วก็เร็วด้วยนะ ตอนนี้เรามาถูกตึกแล้ว เพราะว่า เพราะว่ามันมีบอกเลยนะครับว่าเป็น Westminster Business School อ่าฮะนี่ นี่ฮะ
นี้น่าจะนักศึกษา แล้วก็มียืนประท้วงอะไร อยู่ข้างหน้า
แล้วเขาก็มีประท้วงกันอยู่ข้างหน้านะ เป็นนักศึกษาของ เป็นนักศึกษาของเอ่อ Westminster นะครับ มาประท้วงนะฮะ ตรงตรงตรง engineer
เราจะไปจอยเขาหน่อยไหม
ตรง engineer ก็มีนะฮะ
เราจะไปยืนจอยเขาสักหน่อยไหมครับ
เราจะไปยืนจอยเหรอ ได้ได้ดูแค่รอบๆนะครับ เพราะว่ามันต้องมีบัตรอ่านักศึกษาถึงจะเข้าไปข้างในได้นะครับ เราก็มา ก็ดูได้แค่ข้างนอก
ได้ได้
โอเค เดี๋ยวเราถ่ายรูปสักนิดนึงนะฮะทุกคน โอเค เราขอตัวถ่ายรูปแป๊บนึงนะฮะ โอเคครับ เราก็ตกลงกับคุณพ่อนะฮะ ว่าเราจะกลับไป เพราะตรงเวสต์มินสเตอร์เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆเอ่อ Seven Dial Market นะครับ ก็คือตรงที่เราไปกินร้านอาหารไทยตอนแรกนะครับ ทุกคนเราก็เลยจะไปกินข้าวที่นั่น ใช่ไหมฮะ
ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่ Seven Dial Market กันเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนตอนก็ Seven Dial Market ยังไม่เปิดนะครับ เรามาเร็วนะครับ เราก็เลยแวะร้านบาสเกตบอลนะฮะที่อังกฤษนะพอดีมันลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็เลยซื้อไปตัวหนึ่งนะครับ Thank you นี่ซื้อมาแล้วนะซื้อเลเกอร์นะครับเลบรอนเจมมานะทุกคน โอเคออกจากร้านนี่ฮะความพีคคืออะไรไหมครับทุกคนเสื้อของเขาเนี่ย มัน made in Thailand <laughs> ใช่ไหมป๊า <laughs> made in Thailand
สรุปว่าซื้อมานะครับ แต่ Made in Thailand
market เปิดแล้วเราค่อยเดินเข้าไปนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนแล้วก็มาจบที่เดิม <laughs> Seven Dial Market แล้วก็กิน อันนี้ ข้าวหมูย่างไข่ดาวนะครับ ของพ่อแล้วของผมก็จะเป็นกะเพราเนื้อไข่ดาวเหมือนเดิมนะก็นั่นแหละครับ ขอตัวกินกันก่อนนะครับทุกคน
อืมสุดยอด
เป็นไงครับกับอันนี้ รสชาติเป็นไงเหมือนเดิมไหม
ผมว่ารสชาติ เอาอันนี้ก่อน texture ก่อนแบบละเอียดนุ่ม แล้วก็รสชาติแบบมีมีปนเค็มกับมันกำลังดีเลยกินกับไข่ดาวด้วยนะสุดยอดเลยอร่อย
โอ้ยไข่ดาวอือหือ
สุดยอดเนาะ
โอเคนั่นแหละครับ ขอตัวกินก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายเราจะไปไหนกันต่อครับวันนี้
เราก็ว่าคิดว่าน่าจะไปแลนด์มาร์คของลอนดอนก็คือบิ๊กเบนนะ
อ่า ไปบิ๊กเบน
อ่าครับ
โอเค แล้วก็บิ๊กเบนก็จะใกล้ๆแลนด์มาร์คหลายๆที่ครับลอนดอนอายด้วย ใช่ไหม
ใช่
นะก็อยู่อยู่แถวๆนั้นก็คือไปแลนด์มาร์คของที่นี่นั่นเองนะครับ โอเคไปดูกันว่าวันนี้คนจะเยอะไหมนะเป็นวันธรรมดาคนไม่ไม่รู้ว่าคนจะเยอะหรือเปล่านี่ฮะเรามาถ่ายตรงนี้นะครับมาถ่ายอาจจะขึ้นรูปให้ดูนะครับอ่าอาบิ๊กเบนอยู่นู่นนู่นบิ๊กเบนโอเค ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ
เป็นอันเรียบร้อยตามภารกิจนะครับ
<laughs> mission ของคุณพ่ออันนี้ see you โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เจอน้องแล้วนะฮะ
เอ้ยขอขอเช็คหน้าก่อน
เจออ๋อขอเช็คหน้าก่อน โอเค
ก่อนออกกล้อง
เอ๊ะสวยไอ้กล้องอ่ะ
ไหนกล้อง
ดูดีเห็นนะ
หรอเฮีย
เออ
นึกว่าไม่ได้ดูดี
<laughs>
เนี่ยเนี่ย อุ้ยกล้องมาอีกแล้ว ต้องทำต้องทำสวยตลอดเลยต้องแอคหน้าสวย
เราไปยืนไปยืนถ่าย
ร้านนี้นะครับ ชื่อร้านปาลิปาลิเขาก็คือนี่ร้านจะเป็นแบบนี้แหละเมนูก็เป็นประมาณนี้ทุกคน เมื่อกี้เจ้าของร้านเขาบอกไม่ให้ถ่ายข้างในนะครับ แค่นี้แหละโอเคนะครับทุกคน โอเคทุกคนก็เมื่อกี้เข้าซูเปอร์ไปแล้วก็เขาก็ไม่ให้ถ่ายนะครับ แต่ว่าเราก็ซื้อมาแล้วนี่ นี่
ทำไอ้นี่ไงแฮม
นี่ นี่คือ
แฮมแฮมชีสไข่ดาว มีไหม
นี่นะฮะ เมนูพรุ่งเช้าพรุ่งนี้เช้าของเรานะครับ ก็คือที่นี่คนไม่มีถุงผ้ามานะครับเราจะต้องเสียตังค่าถุงพลาสติกเพิ่มนะครับผมก็เลย แม่แม่ผมก็เลยพก ถุงผ้ามาด้วยนะครับ ทุกคน สรุปวันนี้ก็คือน้องผมก็ไปเรียนอย่าง happy นะแล้วก็รอดูก่อนผมกลับผมจะมาถามน้องอีกทีว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ขอตัวลาไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะจ๊ะ บ๊ายบาย